ตอนรับแม่บุ๋มเข้าตกมันบันเทิงด้วยค่ะแม่
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
แม่แม่แข็งแรงไปอ่ะแม่เป็นหนึ่งในจักรวาลมาเวลเหรอคะ
นี่ตอนเข้ามาสตูเจอแม่บุ๋มปุ๊บนี่หน้าอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ทำไมอะ
มาแล้วอะ
คือแบบอะไรอ่ะไม่ไม่รู้เรื่องไม่มีใครรู้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่เราทุกคนนะหาว่าฉันโกหกไปกองไหนนะทุกคนบอกแอบทำงานกับแม่บุ๋มอะรู้อยู่แล้วสิ
เออ
รู้ตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่ว่าต้องเก็บเป็นความลับรู้อะไรล่ะ
เหมือนไม่มีใครรู้
มารู้เอาใกล้จะคลอด
เนี่ย
นี่
เนี่ยแหละ
ไปช่วยน้ำท่วมไปลงน้ำลงอะไรเราก็โอ๊ยแม่แบบโอ๊ยเอ้ย
ขนาด ก็ขนาดเขียนในกลุ่มอะ ก็ขนาดเขียนในกลุ่มอะ บุ๋มเขียนในกลุ่มเลยนะว่า ตอน ตอนที่มีประเด็นข่าวอะว่า
ฮะ
เออ ใครท้องอะ แล้วบุ๋มก็แม่เอง ก็ไม่มีใครเล่นตอบสนอง
ไม่แซวแซวโอยมาอะไรไม่มีไม่มีอย่างเงี้ย
แซ ว
พวกนี้ยังไม่เชื่อเลยคุณผู้ชม
แต่ขอ อัปเดตหน่อยแม่หนูจำได้ความรู้สึกคลอดเราก็คือผ่าคลอดเหมือนกันแล้วมันต้องมีสายสวนปัสสาวะอ่ะมันก็ลุกไม่ได้อยู่ละนั่นคือวันแรกแล้ววันที่สองเนี่ยตอนเช้าเขาต้องดึงออก
ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แม่ดึงออกปุ๊บแม่ลุกเดินแล้วแม่แถลงข่าวเลยแม่ทำได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่ได้เจ็บอะไร คุณหมอเย็บแผลเก่งมาก
โอ้ยและตอนนี้ที่นั่งอยู่แม่ยังเจ็บอยู่ไหม
ตึง ๆ เท่านั้นเองค่ะ
แป๊บแป๊บนิดนิด
ใช่แต่มีสายแผ่นรัด รัดหน้าท้องเพื่อไม่ให้แผลขยับมากแค่นั้นเอง
ค่ะ
เออ
อ๋อ
แล้ว
แล้วก็เดินแถลงข่าวได้ เนี่ย เนี่ย นี่คือวันต่อมาหลังคลอดเลยนะ
ขอเกียรติขออนุญาตเกลียดหน้าได้ไหม
พูดจำเด็
หน้า
<laughs>
กน้อยใช่ไหม
สวยมากอ่ะ
เด็กน้อยก็น่ารัก
เด็กชายเด็กชายมะเขือเทศของแม่บุ
โอ้ย
๋ม
พ่อก็เห่อะไหมแม่
สุดๆ
ใช่ไหม
สุด ๆ
น่ารักสุดๆแล้วจำได้พูดว่าตอนแถลงข่าวตอนนั้นที่คลอดอะพูดยังนั่งรถเข็นมาแถลงเลยอะแม่เดินฉับจับจับฉับเฉยแล้วก็อุ้มลูกถ่ายรูปดูสิ
ดูดิ
จูจี
แข็งแรงจัด้ โอ้ยกินเก่งไหมแม่
มาก มีเท่าไหร่ก็หมดจริง
แล้วแล้วนมปั๊มออกมามีไหมคะมีเลยไหม
ๆ พอพอ พอทันพอดีเขาเลย จริง ๆ น้ำนมแอบมาก่อนที่เขาจะคลอดอีก
จริงเหรอแม่
ใช่
มันมาก่อนได้ด้วยเหรอ
มันมาก่อน มันมาก่อนมา
แสดงว่าคลอดปุ๊บปั๊มปุ๊บก็ออกปั๊บเลยสิ
ซึม ๆมันมาก่อน ใช่ วันแรกก็มีให้เลยค่ะ
ว้าว
อ๋อดีนะแม่ปั๊มถ้าให้จากอกแม่ต้องดูนะ
ว่าใครกิน
<chuckles>
<laughs> ว่าใครกิน <laughs>
เหรอ บ้าบอ โอ้ยแล้วน้ำนมสีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคนเป็นแม่จะเข้าใจเข้าใจนะสีมาแรกๆจะเป็นสีเหลืองๆนี่
ค่ะ
อ่า
แหละคือที่มีประโยชน์สุดๆ
นะ
เขาเรียกว่าช่วงแรกนี่มีประโยชน์สุดๆเลย
นี่ เนี่ยก็เลยแบบ พ พยายามเก็บ record ไว้ว่า เออ มันเพิ่มนะจาก หนึ่ง ออนซ์เป็น สอง ออนซ์ สาม ออนซ์นะ ภายใน สอง วัน อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้กี่ออนแล้วแม่ต่อรอบ
อืม
สี่
โอ้โห
โห
ค่ะ
สามวันเข้าสี่ออนคือไวมากเลยนะ
ใช่
เออ
แล้วแล้วตอนนี้ปั๊มนมทุกๆกี่ชั่วโมงคะ
ๆสามชั่วโมงค่ะ
อันนี้ล่าสุดปั๊มไปกี่โมงแล้วจะมายังคะแม่
ตอน เอ๊ย ยัง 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 เพิ่งปั๊มก่อนมานิดเดียวเอง
ยังยัง เนี่ยเห็นไหมเขาถามมีความรู้นะ
ใช
ว่าโอ้ยเนี่ยปั๊มโนปโนสุยแขเขียนเข้าไปในกลุ่มยังไงโอ้ยแม่บ้าอักเลยสิตอนเนี้ย
่
<laughs>
เออ
<laughs>
โอ้ยเอา
แล้วคนนี้ล่ะแม่อีกคนนี้ที่อยากรู้เกรียนคีย์บอร์ดคนนั้นน่ะยังไง
คะ
เออไม่ใช่คนนั้นหลายคนจ้ะ
อ๋อก็
หลายคนด้วยเหรอ
หลายคน คือทนายจัดการฟ้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
มีใบแจ้งความมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่รับกระเช้าไม่นะแม่
เขาบังคับเลยทุกคนจะรอบตัวแม่คือห้ามเนี่ยเห็นไหม
ห้ามนะ
ทุกคนโกรธแทน
เพราะ
ไม่ได้
เขา เขาแรงมาก
ส่วนใหญ่จะจบด้วยซึมเศร้าและว่ายสวยเรือกระเช้า
เนี่ยๆๆ ๆ ๆ นี่คือหลักฐานค่ะว่าไปแล้วจริง
นี่
ๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะ
นี่คดีหมิ่นประมาทนะ
น่ะ
ใช
คะ มาแล้วค่ะ
่
นี่ทนายความ
คุณที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะใครที่พิมพ์มาถ้ารู้ตัวก็ นะคะสวดมนต์เยอะๆก่อนนอน
เนี่ยค่ะ
เออ
<chuckles> นะคะเรื่องสตินิดนึง
โอ้ย
ค่ะ
เนาะ
ตายตายแล้วอีกหนึ่งอย่างที่แม่จะทำเพื่อประชาชนอีกหนึ่งธุรกิจก็คือข้าวแกงสิบบาท
เออ
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงแม่ทำไมเหนื่อยไม่พอเหรอคะ
<laughs>
โอ้ย
ตอนนี้ลงทุนหลักล้านค่ะ แต่ขาย สิบ บาทค่ะ
อยู่แถวไหนคะแม่
รังสิตคลองสี่ค่ะ สาขาแรกนะคะ อยู่รังสิตคลองสี่
สิบบาทนี่กะไม่เอากำไรเลย
อืม
คือ คือข้าวอ่ะ สิบ บาทอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
คือเข้าเหมือนร้าน ยี่สิบ บาทอ่ะ เหมือนร้านแบบทุกอย่าง
ค่ะ
ยี่สิบ บาท แต่มันแบบมีอันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ของเราอ่ะ สิบ บาท คือข้าวที่
ค่ะ
ค่ะ
คุณตักได้ไม่อั้น
อ๋
โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ตักได้ไม่อั้นเลย
อ
หรือก็จะมีแกงให้อีก สิบ บาท
ค่ะ
อ่า แต่มีแกงอย่างละ สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาท คุณอยากกินกี่บาท คุณก็จ่ายไป
อ่
ค่ะ
คุณมีเท่าไหร่ก็จ่ายไป
า
แค่นั้นเอง แต่เพียงแต่ว่าการลงทุนร้าน ค่าลงทุนร้าน ค่าเซ้ง ทุกอย่างมันจ่ายไปแล้วล่วงหน้า
อื
ค่ะ
แล้วก็การทำร้านใหม่ทำให้แบบดูเป็นทันสมัยอ่ะ
ม
เห็นไหม
ค่ะ
อ่า
ดูสีสันดูทันสมัยดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็เรารู้สึกสนุกที่ได้ทำอะไรดีๆเพื่อประชาชน
จะได้กินเมื่อไหร่คะแม่ใกล้ยัง
เอ่อสิบห้า ธันวานี้เปิดแน่นอนค่ะ
โอเค
แล้วได้แม่ครัวมาจากไหนอะแม่
ฮะ
แม่มีทีมแม่ครัวเด็ด
มีมี มีทีมแม่ครัวเสร็จสรรพเลย แล้วก็จริงๆแล้วมันเหมือนแฟรนไชส์มาอยู่แล้วด้วย
อ่
อ๋อ
ค่ะ มันมีระบบของมันมาอยู่แล้ว
า
เอ่อ ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าประชาชนโทรมาว่า ทำไมไม่ไปเปิดฝั่งธน
เออ
ทำไมไม่เปิดนนทบุรี ราชพฤกษ์ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ใจเย็นๆนะคะ ขอบุ๋มเซตระบบทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน ถ้ามันไปได้ดีเดี๋ยวบุ๋มเปิดสาขาอื่นช่วยเหลือประชาชนแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่อืม
ต่อไปแถวรามอินทรานะแม่นะ
เออ
อันนี้
ใกล้บ้านหน่อยจะได้
คนอยู่รอบๆ
<laughs> ได
ไปอุดหนุน
ใจเย็นนิดหนึ่งเดี๋ยวให้แม่เขาเลี้ยงลูกก่อนอ่
้
โอ้แม่
า
<laughs>
แล้วอย่างนี้มาทำงานใครดูแม่ใครดูเบบี
อ๋อวัน วันนี้ยังเป็นเนอร์เซอรี่อยู่ค่ะ ก็สลับกับคุณพ่อเขาค่ะเพราะคุณพ่อเขา
ค่ะ
อ๋อ
ขอดูแลเอง
โอ้ขอถามหน่อยคุณพ่อเขานั่งอย่างนี้เลยไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
เห่อไหม
ใช่ไหมแบบ
เฝ้าตลอด แล้วเขาขอดูแลเอง
โอ้โห
แล้วเบื้องลึก
มีหน้าที่ปั๊มนมอย่างเดียว
เบื้องลึกในห้องแต่งตัวคุณพ่ออยู่ตรงหัวคุณแม่วันที่คลอดผ่า
อ่า
ผ่าคนแรกปุ๊บประโยคแรกที่คุณพ่อบอกกับแม่บุ๋มคือ
คือคือคือตอนนั้นน่ะ
คือ
คือเลิก เลิก เลิกคลอดเนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ แต่คุณหมอเริ่มกรีดตั้งแต่ เอ่อ สิบเอ็ดโมงเก้านาที
อ่า
ก็เลยต้องรอ ก็เลยต้องรอ ก็คือเปิดท้องรออย่างนั้นก่อนที่จะควักน้องออกมา ขณะนั้นเราก็แบบ กำมือคุณพ่อแล้วก็หันไปถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
อ่า
เอ่อ เขาก็บอกว่า เดี๋ยวรอคนต่อไป
โอ้โห
เราเดี๋ยวคนนี้ยังอยู่ในท้องฉันอยู่เลย
โอ้โห ยังไม่ออกมาเลย
ยังไม่ออกมาเลย หันไปคุณพ่อบอก เดี๋ยวรอคนต่อไป พ่อใจเย็น
เออ
แล้วแม่พร้อมไหมอีกคนพร้อมไหม
ก็ได้เออ
เออ
เออสบายมาก เออ
รุ่นเนี้ยสตรองแล้ว
นี่นี่ก็จะให้นี่ให้ของขวัญหลานไปแล้วนะวันนั้นบอกพี่ผู้
อะไรอ่ะ
จะเลิกแบบว่า คิดแบบนั้นกับคุณพ่อละ <laughs> จะจะ
ฉันว่า ฉันว่าเธอเลิกไม่ได้หรอก
จะ เออ
คุณแม่สวยมีหลายคน
อ๋อขอบคุณ
สวย
ชมว่าแม่บุ๋มมาเป็นคนท้องที่แบบไม่โทรมเลย
ค่ะ
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก มันเป็นการท้องแนวใหม่ค่ะ ทฤษฎีใหม่ที่คุณหมอสอนมาแบบใหม่เลยจากต่างจากรุ่นสมัยที่บุ๋มท้องอันดา
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนเราจะโดนบอกว่า เออ การท้องเนี่ย เนี่ย เรา เราสามารถขึ้นได้ประมาณไม่เกิน สิบสอง โลนะ หรืออะไร
ค่ะ
อ่า
โล เอ่อ เจ็ด โลนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ล่าสุดคือ ไม่ต้องจำเป็นต้องเพิ่มเลยก็ได้
เพราะว่าใช่หนูเคยได้ยินมาเหมือนกันจริงๆแล้วอาหารที่กินเข้าไปอะแค่กินพอประมาณที่เราอิ่มแล้วเด็กอะนิดเดียว
ใช่ แล้วแล้วแต่เน้นสารอาหารที่มีประโยชน์ที่สามารถไปถึงลูกได้เห็นไหมคะ
ใช่ปะ
เกือบ สาม โลทั้งคู่เลย
ไปอยู่กับลูก
ใช่ไปอยู่กับลูกได้เลย แล้วก็พอ พอมาช่วงเดือนท้ายๆนั่นแหละที่บุ๋มขึ้นมาแค่โลเดียว นั่นกลายเป็นว่าพอน้ำหนักออกจริงๆ ทั้งน้ำคงน้ำคร่ำออกเนี่ย มันหายจากร่างบุ๋มไปเกือบสี่โล
โอ้
โอ้โห
ย
ใช่
วัยเดี๋ยวนี้
แล้วเราก็จะฟื้นตัวได้เร็ว
ไม่น่าละวันแถลงข่าว
แผลก็จะไม่ใหญ่มาก แล้วเราก็จะไม่เจ็บมาก แต่มีคุณหมอให้คำแนะนำ แล้วก็ดูแลพัฒนาการของน้องโดยตลอดค่ะ
เออนั่นไงไม่น่าละวันแถลงข่าวเห็นแม่ปุ๊บนี่ยังแบบงงไปหมดอะไรแบบ
ค่ะ หายไปแล้วอะเนาะ
เออเป็นการท้องที่แบบการท้องการคลอดทุกอย่างที่แบบตามไม่ทัน
ใช
เออพูดถึงอัน
่
<laughs>
ดาแม่เป็นไงน้องเขาก็
โอ้เห่อน้องมา
ใช่ไหม
ก เห่อมากเดินตาม
เห็นว่าแบบตอนแรกแข็งๆดูไม่ตื่นเต้นแต่ตามเฝ้าไม่ห่าง
โอ้ตามเฝ้ากลัวคุณหมอเอาไปไหน
อื
เดิน
ม
อืม
ตามดูตลอดเลย นางห่วงน้อง
ค่ะอ่ะสุดท้ายก่อนจะไปเรื่องของคนบันเทิงคนอื่นให้แม่พูดอะไรกับคนที่ให้กำลังใจแม่หน่อย
น่ารักมาก
โอ้อยากจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นคำอวยพรมาแบบล้นหลามมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพอมีเวลาแบบช่วงปั๊มนมเดี๋ยวจะนั่งอ่านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อ ขอบคุณมากๆสำหรับความชื่นชม แล้วก็ความเมตตากับน้องอเล็กซ์นะคะ ยังไงฝากทั้งน้องอันดาแล้วก็น้องอเล็กซ์ไว้ในอ้อมอก